Yeah.
Three straps. Three.
เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำ ตัวหนังสือที่เป็นแบบว่าเลเซอร์นะครับผมโอเคแบบนี้นะฮะเดี๋ยวจะให้ดูก่อน อ่ะเนี่ยแบบนี้นะครับผมแบบว่ามีเลเซอร์มาขีดกับอะไรก็ได้ครับแต่ตอนนี้ background ผมใช้เป็นแบบพื้นหลังสีเทาเฉยๆไม่มีอะไรนะฮะ แล้วอาจจะดัดแปลงทำเป็นแบบเขียนบนแท่งเหล็กอะไรงี้ก็ได้นะครับผมก็ทำแบบว่าเป็นเลเซอร์มา ยิงเลเซอร์มาเขียนเป็นตัวหนังสือนะครับผมโอเค เนี่ยนะฮะ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ เป็นเลเซอร์มาส่วนอยากจะให้เหมือนก็ต้องหาเสียงมาใส่นะฮะ โอเคก็ประมาณนี้นะฮะโอเคจะมาเริ่มทำกันเลยนะฮะนี่ก็ delete ไปก่อน delete โอเคต่อไปกด new composition position สีดำก็เลือกเป็น 720p นะฮะ ส่วนตรงนี้ duration เป็น 15 วิ โอเค new <coughs> solid สีเทานะฮะ สีเทากดโอเค เปลี่ยนชื่อ เป็น BG BG อ่ะ ต่อไป พิมพ์ตรงช่อง Effect นะครับพิมพ์ว่า noise N O I S E แล้วก็มาดูตรงนี้ มันจะมี noise and gain ตรงนี้นะครับให้เลือก noise ตรงนี้ noise เฉยๆนะฮะมาลากมาใส่ แล้วก็กด amount of noise เป็น 100 มันก็จะเป็นแบบคล้ายๆ TV simulation นะฮะแต่ว่ามันจะมีเม็ดสีด้วยเราให้เราติ๊ก use color noise ออก ติ๊กตรงนี้นะฮะ ปั๊บ มันก็จะเป็นสีเทา เหมือน TV simulation แล้วคราวนี้เหมือนโทรทัศน์ที่มันแบบว่าสัญญาณไม่มีอ่ะโอเคต่อไปพิมพ์ในช่อง Effect อีกครั้งหนึ่งพิมพ์ว่า fast blur F A S T B L U R fast blur นะฮะ ลาก fast blur มาใส่ แล้วปรับ blurriness เป็น 100 เอ้ยไม่ใช่ blurriness 150 โอเค ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็เลือกตรง blur dimension เป็น horizontal แล้วก็กดตรง replace 8 pixel ปั๊บ โอเค เราก็จะได้แบบนี้ แต่เมื่อเรากดเล่น มันก็จะสั่นสะเทือนแบบนี้นะฮะ โอเค โอเคนะครับผม ต่อไป เมื่อได้แบบนี้แล้วนะฮะ กดที่ BG นะครับ กดตรงนี้นะฮะ กด Control ไม่เอาดีกว่า กดตรงนี้เลยครับ กด Layer Pre-compose กด Move all attribute into new composition กดโอเคไป แล้วก็จะได้ BG comp 1 มา ซึ่งมันก็จะสั่นสะเทือนนะฮะ ต่อไปเราจะมาสร้าง text นะฮะผม ให้เรากด ให้เราทำให้มันเนี่ย มันจะไม่สั่นสะเทือนอย่างเงี้ย เราต้องทำอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ก็คือกดคลิกที่ BG comp 1 นะฮะ คลิกขวา time time แล้วก็ freeze time เฮ้ย นี่นะฮะ time แล้วก็ freeze frame นะฮะ โอเค ก็ปิดไป มันก็จะอยู่กับเฟรมเดียวอย่างนี้ตลอดไปนะฮะ โอเค ต่อไปสร้าง text ขึ้นมาผมจะสร้างแค่ 3 ตัวก็พอ เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะกินเวลาในช่วงที่ทำเลเซอร์นะฮะ โอเค เอา 3 ตัวก่อนง่ายๆ เพราะเป็นการสอนที่แบบว่าเน้นเข้าใจก่อนนะฮะ โอเค ต่อไปเมื่อได้ text มาแล้วนะครับ 3 ตัวนะฮะ ผมก็สร้างแบบนี้นะฮะ ต่อไปก็กดที่ text นะครับ MOL นะฮะ คลิกขวา แล้วก็กด create mask from text นะฮะ ก็คือเราจะมาสร้าง mask กัน คือปกติเราใช้ pen tool ใช่ป่ะ กดติ๊กติ๊กอย่างนี้ก็ได้ แต่นี้เรากดอันนี้ได้เลย create mask from text เพราะเราจะใช้ mask ทุกตัวหนังสือเลยนะครับผม โอเค เมื่อได้แล้วนะฮะ จะเห็นว่าดวงตาตรงเมาส์เนี่ยมันปิดไปนะฮะ มันก็จะมีไอตัวใหม่ที่เด้งออกมา ก็คือเป็นเขาเรียกอะไรวะ อันนี้เป็นอันใหม่ที่เด้งออกมาแหละ เป็น solid ใหม่มั้ง มันเด้งขึ้นมาเองนะฮะ โอเค ต่อไปไม่ได้แล้วนะฮะ ผมก็ไปพิมพ์ที่ effects preset นะฮะ พิมพ์ว่า stroke stroke นะฮะผมเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะฮะ เราก็จะเจอกับ generate stroke นะฮะ ให้เลือกตรงนี้นะฮะ เลือกมาใส่ที่ตัวหนังสือของเรา ที่ solid สีขาวนะครับผม โอเค ใส่ปุ๊บ แล้วเราก็มาปรับ color สีจะเอาสีอะไร ผมก็จะเอาสีส้มละกัน ทำให้มันเหมือนอันนั้นนะฮะ ตามตัวอย่าง แล้วก็ปรับ brush size เป็น 8 โอเค ประมาณนี้ แล้วก็มาดูที่ด้านบนนะครับ path มันจะมี MOL ใช่ไหม เราให้เลือกกด all masks เลยนะครับ มันก็จะมีทุกตัวหนังสือเลยนะ แบบนี้นั่นเอง โอเค ต่อไป ต่อไปก็ มาที่ตัว n นะฮะ ไม่ใช่ตัว n ตัวนี้ครับ ที่มันเป็น n นะฮะ end n ก็คือจบ กลับไปเราให้เราคลิกที่ n นะครับ animation แล้วก็ปรับ n เนี่ยเป็น 0 ต่อไปก็เลื่อนมาที่ เลื่อนไปที่ 5 วินะตรงนี้ก็ได้นะครับผม 4 ระหว่าง 4 กับ 6 ก็คือ 5 วิ แล้วก็ปรับ n เนี่ยเป็น 100เขาจะได้แบบนี้นะครับผม มันก็จะวิ่งอย่างนี้ปั๊บ ฟึบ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 โอเค เรียบร้อย ต่อไป ตรง Paint Style นะครับผม มาดูตรง Paint Style ตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะ กดจาก on original image กดให้เปลี่ยนเป็น on transparent ได้แล้วนะครับผม โอเค ต่อไป เราจะเห็นว่ามันมีสีเหลืองๆเนี่ยทำไงให้มันหายไป กด Ctrl Shift แล้วก็ A นะฮะ โอเค มันก็จะได้แบบนี้ โอเคนะครับผม ต่อไปนะฮะ โอเคได้ละ ต่อไปจะทำให้แบบว่า อันนี้มันดูตรงเกินไปใช่ไหม เราจะทำให้มันแบบว่าเบี้ยวๆนิดนึงนะครับสำหรับตัวหนังสือนะฮะ เรามาพิมพ์ที่ Effect Preset นะฮะ พิมพ์ว่า Roughen Edge นะฮะ ROUGH ขึ้นมาแล้วนะครับผมสำหรับ Stylize ตรงนี้นะฮะ Roughen Edge นะฮะ ลากมาใส่ที่ตัวหนังสือของเรา ปั๊บ เมื่อลากมาใส่นะฮะ ก็จะมี นี้ตัวหนังสือมันจะหงิกๆงอๆนะฮะ โอเค เราสามารถเลือกได้นะครับ อาจจะเป็น Roughen Color อย่างนี้ก็ได้ หรือจะเป็น Cut เป็นได้หลายอย่างนะ Spiky อย่างนี้ก็ได้นะผมจะมีตัวหนังสือแบบหยักๆหรือไม่ก็ Rusty อย่างนี้เห็นเปล่าโอเค ผมก็จะใช้ Roughen นะ โอเค ต่อไป ไม่ได้แบบนี้แล้วให้ใส่ glow เข้าไปนะครับ GLOW glow นะฮะ แล้วก็มาดูด้านล่าง Stylize Glow เห็นไหมครับ ลาก glow เข้ามาใส่ที่ Mold Outline ปั๊บ แล้วก็มาปรับที่glow radius เป็น 40 นะครับ ประมาณ 40 39 ประมาณนั้น โอเค ได้แล้วนะฮะ ก็จะแดงเรืองๆ โอเค เรียบร้อย ต่อไป พับให้หมด พับก่อนนะฮะ โอเค เมื่อได้พับแล้วนะฮะ พับไว้ปั๊บ กดแล้วมากดที่ Mold Outline นะครับ กดคลิกที่ Mold Outline นะครับ กด Ctrl D นะฮะ ก็คือการ duplicate มันเอง แล้วเราก็เปลี่ยนอันแรก เปลี่ยนชื่อจาก outline เป็น mold in นะฮะ mold in โอเค เพราะเราจะทำสีเหลืองๆด้านในนะ โอเค ต่อไปก็มาเปลี่ยนสีตรง stroke นะฮะ เปลี่ยนให้เป็นเหลืองนะครับผม เหลืองโอเคนะครับ เหลืองแล้วต่อไปก็ โอเคต่อไปก็ กด ด้านล่างมาดูกันที่ว่า Effects Stroke นี่ Start นะครับผมมากดที่คลิกมากดคลิกที่ Start ด้านบนนี่นะฮะกดคลิก Start แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้ ตรงที่เดียวครับ อันนี้นะฮะโอเคอันสุดท้ายสุดแล้วปรับ Start เนี่ยเป็น100นะฮะโอเค ต่อไปเราก็จะเลื่อนนะครับผมเลื่อนตรงนี้2 keyframe นี้นะครับคุมตาม2 keyframe นี้ keyframe ของ Start นะฮะ แล้วก็เลื่อนมานิดนึง ประมาณนี้ละมั้งโอเค นี่นะฮะโอเคครับผม มันนำหน้าหน่อยวะ ก็น่าจะประมาณนี้แหละ ต่อไปก็ปรับตรงนี้สัก brush size ให้มันเหลือสัก5ก็ได้5นะฮะมันจะดูเล็กลงแล้วก็มาดูซิว่า เป็นแบบไหน เล็กเกินไปนะฮะเอาสัก7แล้วกัน แบบนี้นะมั้ง คงไม่เล็กเกินไปมั้งโอเค โอเคเราก็จะได้สีเหลืองด้านในอย่างนี้นะครับผมโอเค สีเหลืองที่วิ่งอยู่ด้านในนะฮะ โอเคมาได้แล้วนะครับผมโอเคพับไป ต่อไปทำอะไรวะต่อไป มีอะไรอีกไหม ฟึบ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  แล้วก็อะไรอีกวะ ไม่มีแล้วมั้งหรือว่า Animate สร้างเลเซอร์เลยเหรอ โอเคต่อไปเรามาปรับสีนะฮะว่าให้มันตอนแรกสีส้มไปเรื่อยๆจะเป็นสีน้ำตาลอะไรก็คือตอนแรกมันจะร้อนใช่ไหมเวลาใช้เลเซอร์ยิงพอไปหลังๆมันจะเย็นลงใช่ไหมครับผมสีมันก็จะเปลี่ยนไปนะฮะมากดที่ More Outline นะครับผมไปดูที่ Stroke นะฮะ ตรงนี้ สีส้ม กดคลิกที่ color นะฮะ แล้วก็มาดูที่ด้านล่าง ตรง end นะฮะ เราต้องทำให้มันจบตรง end พอดีนะครับผม เลื่อนมาสักตรงนี้แล้วก็2วิ ก็จะเปลี่ยนสีเป็นเหลืองนิดๆ โอเคแบบนี้ ต่อไป พอถึงตรงนี้ปุ๊บ สีมันก็จะเย็นลง โอเค ใช้ได้ สักแค่นี้ก่อนนะกัน ฮะ แล้วก็มาตรงที่ นี้สีมันก็จะน้ำตาลเลยนะฮะ แบบว่าเย็นแล้วนะฮะ โอเค ใช้ได้ ไหนลองดูซิ โอเคนะครับผม ก็ตอนแรกก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ปั๊บ แล้วก็ O ตามด้วยตัว O L โอ้ยังไม่ได้นี่หว่าเดี๋ยวเอายาวๆกว่านี้นิดนึง มานี้เดี๋ยวลองก่อน เพราะมันต้องเขียนเสร็จก่อนแล้วค่อยเย็น โอเค เรียบร้อยนะฮะ เย็นไวเกิน โอเคตรงนี้ เอาอะไรเนี่ย ปิดไปก่อน โอเค ตรงนี้เราก็จะยื่นให้มันยาวนิดนึง เดี๋ยวลองใหม่นะฮะ โอเค หมอป๊อป ก็จะเริ่มเย็นลง โอเค ใช้ได้ เรียบร้อยนะฮะ ใช้ได้แล้ว โอเค ต่อไปก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะฮะ <coughs> ก็คือการทำ เลเซอร์ นั่นเอง โอเค ต่อไป กด new นะครับผม new solid นะฮะ สีอะไรก็ได้ สีอะไรก็ได้นะฮะ สีอะไรดีวะ ดำแม่ง โอเคนะครับผม ต่อไปเลือก beam นะฮะ BEAM นะฮะ effect beam นะฮะ แล้วก็ลาก beam มาใส่ซะ ปั๊บ เรียบร้อย ไม่ได้แล้วนะครับผมก็กดเปลี่ยนสีให้เป็นสีที่เราต้องการ ผมก็จะเป็นเหลือง อันแรกก็เป็นเหลืองนะฮะ เหลือง อันที่2เป็นแดง โอเค เราก็มาปรับตรงstart thickness เป็น 75 75 ตรง ending thickness 10 ความยาว time 50 length 100 โอเค เรียบร้อย กดที่ ending point ก็คือตรงนี้ starting point ก็คือตรงนี้ ก็ต้องเหมือนเลเซอร์ใช่ไหมโอเค ต่อไปทำหน้าจอให้เล็กลง กด starting point ตรงนี้ แล้วก็ edge ตรงนี้นะครับผม โอเค มาตรงนี้นะครับผม การ animate นะฮะ ให้เราลากไอ้ตัวเนี้ยมาไว้ที่เฟรมแรกนะฮะ กด page down นะครับผม page down ก็คือการกด next frame นั่นเอง กด page down 1 ที ปั๊บ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม ให้เรากดตรง ending point เฮ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะทำแบบเมื่อกี้นะ กดคลิกตรงนี้ก่อนนะผม คลิกตรง ending point ก่อนนะครับ แหม เกือบไปแล้วนะฮะ โอเค เมื่อคลิกตรง ending point แล้ว กด page down 1 ครั้ง ปั๊บ มันก็จะขึ้นแบบนี้ ให้เราก็กดให้มันมาอยู่ตรงนี้นะ ไอ้ตรงเลเซอร์ให้มันอยู่ตรงนี้ ต่อไปกดอีก ก็ลากมา ไม่จำเป็นต้องว่ากด1ครั้งไป1ครั้ง ไม่จำเป็นนะ กด 2-3 ครั้งก็ได้ แต่ว่า กะว่าให้มันไปตามเวลามันนะครับผม แบบว่าเงี้ยกด2ทีเงี้ยแล้วก็ลากไปก็ได้ ให้เป็นเส้นตรง แต่ถ้าเกิดเป็นเส้นโค้งเนี่ย คุณต้องค่อยๆไปนะ เพราะว่าถ้าเกิดไปกด 4-5 ครั้งปุ๊บ แล้วมันโค้งเงี้ย แล้วคุณมันจะเกิดการแบบ มันจะไม่ตามเส้นโค้ง มันจะไปเป็นเส้นตรงเลย โอเค กดอีกนะครับผม แล้วก็ลากไป เห็นไหมครับ เราจะเห็นแบบนี้นะ มันจะเป็นแบบนี้โอเค ต่อไปก็ลากไป ต่อไปกดอีก เพจดาวอีก แล้วก็ลากตามไปนะฮะ ก็ลากตามไป โอเค ลากไปเรื่อยๆนะครับผม ยังไงก็ <coughs> ลากยังไงก็ได้นะฮะให้มันตามเส้นไปเรื่อยๆต่อไปก็ page up โอเค page down ก็คือการกด next frame นะครับ ส่วน page up ก็คือ ย้อนหลังนั่นเอง โอเค แบบนี้นะฮะ กดต่อไป เสื้อก็มาอยู่ตรงนี้ ต่อไปเสื้อก็จะมาอยู่ตรงนี้ ต่อไปเสื้อก็อยู่ตรงนี้ มาเรื่อยๆนะฮะ กด page down ไปเรื่อยๆ แล้วก็ลากตามไปเรื่อยๆ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ โอเค ลากไปเรื่อยๆ โอเค ลากให้มันได้นะฮะ แบบนี้ แบบนี้ โอเค โอเค เราก็ลากตามไปเรื่อยๆ ใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะ ผมก็ทำไม่ได้ตั้งใจนะ ทำคือแบบให้มันเสร็จไวๆก่อน โอเค ถึงตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะสุดปุ๊บ เราก็จะมากด ตรงนี้นะฮะ มาถึงตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมฮะ เริ่มเย็นลงปุ๊บ กดตรงเล้งตรงไทม์นะฮะ กดคลิกเลย มาดูตรงเอฟเฟกต์ก่อน More in ตรงไหนวะ เฮ้ย beam มันอยู่นี้ดิ โอเค อยู่นี้ Black Solid นี่ Effect Beam นี่ มันจะ keyframe เป็นแบบนี้นะฮะ เยอะแยะมากมาย โอเค เราก็จะเดินทางมาตรงนี้แล้วกัน นะฮะ ผมพอมาถึงตรงนี้ปั๊บ เริ่มเย็นลงปุ๊บ ตรงนี้ปั๊บ ตรงนี้จาก ตรงเลข50ใช่ไหมครับ เราปรับให้เป็น0มันจะได้แบบนี้ เขียนเสร็จปุ๊บ ฟืบ โอเค ย้อนกลับไป ฟ้าบ ฟึบโอเคครับผมเรียบร้อยอย่างนี้นะฮะ ได้แล้ว โอเคครับผม ก็ มาต่อไปผมจะลองทำเป็นแบบประกายดูนะฮะคืออันนี้ยังไม่ได้ลองทำนะส่วนตัว คือจะมาลองทำให้ได้ดูกันนั่นแหละโอเคนะผม ทำแบบประกายนะครับโอเคก่อนอื่น ต้องกด new comp นะ new composition โอเค comp 2นะครับผมแล้วก็กด new solid สีดำแล้วก็ไปที่ fx simulation Place particle world particle world โอเค ได้แล้ว แบบนี้ เอ้ย โอ้โหโอเคได้ละ ปรับ ลอง city ใหม่ physics explosion แบบนี้ปะวะ เดี๋ยวผมจะลองทำดูก่อนนะฮะโอเค แบบนี้นะครับผมให้มันได้แบบนี้แล้วกัน ตั้งไว้มั่วๆนะฮะ โอเคเมื่อได้แล้วก็ Stone Exit Box โอเค ให้ปล่อยให้ปล่อยโอเค น่าจะแบบนี้นะมั้ง เดี๋ยวปรับสีก่อนปรับสีก่อนนะฮะ ตรงนี้ให้มันเป็นสักส้มๆ Custom Color Map Dash of Days ไม่เห็นเป็นสีนั้นเลยวะ แดง โอเค น่าจะแบบนี้แหละ Position โอเคครับผมกด New Layer Pre-compose น่าจะได้ จะลองทำดูไง โอเคครับผม มาที่คอม2ตรงนี้ลากคอม2มาใส่ซะ โอเค แล้วก็คอม2ไว้ด้านบนนะฮะ แต่ทำไมมันจางจังเบยนะฮะ ปรับโหมดเป็น Add เดี๋ยวเราจะลากตรงนี้มาใส่อย่างนี้ได้นะฮะ ใส่ตรงนี้แล้วก็ให้มันวิ่งตามไปนะฮะ แต่รู้สึกมันจะจางๆ ผมทำไม่เป็น โอเคครับผมเอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะ ก็คือเป็นอันเสร็จสิ้นแค่ตรงนี้ก่อนนะครับผมแค่ทำเลเซอร์ตรงนี้ก่อนนะผมก็โอเค ยังไงก็ขอบคุณท่านผู้ชมท่านที่มารับชมมากนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผม สวัสดีครับ